อ้าว <laughs> ทานข้าวครับ เดี๋ยวแม่ขยับโต๊ะก่อน โอเค ทานข้าวกันครับ ข้าวเย็น ตอนหนึ่งทุ่มอีกแล้ว วันนี้มี ตับไก่แล้วก็ปลาแซลมอน คลุกข้าว ใส่ตับไก่ ครับ นี้หนึ่งทุ่มอีกแล้ว แต่ก็ยังไม่ มืด ยังเป็นแดดอยู่ ข้าวกันครับอืม อร่อยใช่ไหมลูก มีตับไก่ ทำ ซื้อตับไก่มาแล้วก็ปลาแซลมอนแล้วก็คลุกข้าว ก็ไม่รู้จะกินอะไรนะน้องเคล วันวันหนึ่งใช่ไหม อร่อยไหมครับ เดี๋ยวแม่ทำข้าวพี่ตังก่อนนะ พี่ตังก็หิวข้าว พี่ตังก็กินปลาแซลมอนคลุกข้าว พี่ตังมาเรื่องนี้ของแม่ ทานข้าวพี่ตัง พี่ตังก็กินปลา แม่ตัดตรงนี้ให้ไหม แม่ตัดตรงนี้ให้แป๊บนึงครับ ยืมยืมช้อน ทำข้าวด้วย โอเค อ่ะ ส่วนของแม่ ไปดูข้าวของแม่กัน ของแม่ก็กิน ของแม่ก็มีตับ ผัดตับใส่ ผัดตับใส่ถั่ว ถั่วแขกที่นี่ไม่มีถั่วฝักยาว ใช้ถั่วแขกแทน ผัดตับใส่ถั่ว อร่อยคนเดียวเลย เผ็ดๆ Daddy ไม่กินตับ ดีเลยไม่มีคนแย่ง Daddy ไม่กินตับ ผัดตับใส่ถั่วอร่อย หาใบกะเพราไม่ได้เลยที่นี่ ใส่ถั่วแทนครับ ใบกะเพราไม่มี โอเคเคียวกินข้าวต่อ โอ้ใกล้หมดละ กระป๋องน้ำกระป๋องน้ำน้องเคียวอยู่ไหนนะอ้าว น้ำ อืม sorry น้ำไหมลูกน้ำของข้าวหน่อย